สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคมกัน ไพ่ที่เราได้นะคะ ก็มีไพ่3ถ้วย The Sun The Tower Wheel of Fortune 7 ไม้เท้า 8 เหรียญ Knight of Swords 3 ไม้เท้านะคะ Queen of Wands 10 ไม้เท้า Ace of Swords แล้วก็ Knight of Cups ค่ะ สำหรับเรื่องของการงานนะคะ การงานดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ เป็น The Tower นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณเองเนี่ยไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่สำหรับเรานะเรารู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เป็นเหมือนโชคชะตาที่ทำให้ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันเหมือนเป็น destiny ของคุณที่คุณจะต้องเจอนะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ เป็น The Sun นะคะ อะไรที่คุณทำอยู่นะคะ ถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่ทางที่คุณจะต้องเดินจริงๆอ่ะ มันจะต้องมีจุดให้ต้องเปลี่ยนนะคะ จะต้องมีการจบลงของสถานการณ์นะคะ ถ้าสมมติว่าตัวงานที่ทำอยู่ มันไม่ใช่ เขาเรียกว่าที่ที่เป็นของคุณที่แท้จริงนะ ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าชาวลัคนาราศีกันย์ถ้าสมมติว่าคุณทำงานประจำอยู่ตอนนี้นะคะ คุณเองอาจจะต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษตอนนี้นะคะ ดูสิ เพราะว่าเป็นไพ่10ไม้เท้าที่เข้ามานะคะ เป็น10ไม้เท้าที่เข้ามาแล้ว คุณเองเนี่ยเหมือนจะต้องทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วก็ต้องรับหน้าที่ค่อนข้างหนักภาระค่อนข้างเยอะในตอนนี้นะคะ แต่ว่าคุณเองก็ยังมีการเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะช้านะคะ step ของคุณเนี่ยอาจจะสั้นกว่าคนอื่น แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่นนิดนึง แต่คุณเองเนี่ยได้ใช้ความสามารถทั้งหมดของคุณนะ ในการที่ใช้ skill ใช้แบบ ทักษะทุกอย่างที่คุณมีอะค่ะ คุณทุ่มเทกับการทำงานของคุณมากๆ คุณพยายามมากๆเลยอะดูสิ มีไพ่ทั้งเป็น8เหรียญนะคะที่ขึ้นมา แล้วก็เป็น7ไม้เท้า ไพ่ทั้ง2ใบนี้นะคะ พูดถึงการทำงานแบบคนที่เขาเรียกว่า workaholic มากๆเลย หรือบางคนคือเป็นเหมือนบ้างานนะคะ คือคุณทำงานดูสิ คุณตั้งใจในการทำงาน ตั้งใจในการสร้างอนาคตมากๆนะคะ พยายามที่จะแบบมุ่งมั่นทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นงานที่คุณไม่มีความถนัดมากนัก แต่คุณเองเนี่ยก็ต้องพยายาม บางคนเนี่ยตอนนี้เพราะว่า work from home เนาะ อาจจะทำให้คุณนะคะ ต้องทำงานหนักขึ้น หรือว่า เขาเรียกยังไงดีล่ะ ไม่ได้มีความสะดวกนะคะ ในการทำงานมากเท่าตอนที่คุณเนี่ยทำในออฟฟิศ ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ มันเหมือนต้องพยายามกันไปอะค่ะแต่คุณก็จะทำได้ดีนะ เรารู้สึกว่าคนที่กำลังมองหางานใหม่อยากที่จะได้งานใหม่คุณจะได้นะ อย่างที่เราบอก The Tower เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบโครมแล้วก็แบบเฮ้ยเกิดแล้วเหรออย่างนี้เลยอะนะคะบางคนเนี่ย ใจหนึ่งตอนนี้ทำงานอยู่ที่เก่านะคะทำอยู่ที่ปัจจุบันเนี่ยแหละแต่ใจอะเหมือนอยากที่จะไปที่อื่นนะคะเฮ้ยจะได้ offer นะหรือว่าที่ที่คุณเคยสมัครงานเอาไว้อะตอนนี้อาจจะมีการเรียกตัวคุณเรียกตัวแบบกระทันหันเรียกโดยที่คุณแบบฮะ อะไรนะคะเรียกหนูเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยคือดูสิเป็นไพ่ที่เป็น Knight of Cups ที่ขึ้นมาแปลว่า offer เดินทางเข้ามาหาคุณน่ะแล้วมี Ace of Swords ที่ขึ้นมาด้วยอะค่ะคือเป็นอะไรที่แบบ เป็นข่าวดีอะเป็นข่าวที่เข้ามาแล้วนี่ Knight of Swords ที่ขึ้นมาอีกคือเป็นข่าวข่าวข่าวหมดเลยอะดูสิเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับแล้วมันเป็นโชคชะตาของคุณนะคะเป็น Wheel of Fortune ที่ขึ้นมานะมันคือโชคชะตาของคุณที่คุณจะได้ทำงานใหม่หรือว่าได้ไปในที่ใหม่ๆบางคนเนี่ยต่อให้อยู่ที่เก่านะแต่คุณเองอะก็จะได้เขาเรียก offer ที่เข้ามาทำให้คุณแบบ เอ๊ะจะเอายังไงดีจะไปหรือจะอยู่ดีหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยที่สุดคือมีการเปลี่ยนแปลงให้คุณเห็นให้คุณรู้นะคะถ้าสมมติคิดอยากที่จะไป จริงๆหน้าที่ การงานของคุณเนี่ยจะดีขึ้นนะบางคนได้ตำแหน่งงานที่สูงกว่าเดิมนะคะได้ตำแหน่งงานที่เป็น Queen of Wands นะ Queen of Wands คนคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำอย่างแท้จริงนะคะคุณเนี่ยจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่เขาเรียกว่าสูงขึ้นอาจจะเป็นในเรื่องของหัวหน้างานเกิดขึ้นนะคะตอนนี้เพราะว่าหน้าที่การงานที่สูงขึ้นมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะคะอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่คุ้มนะคะ มันสวยงามมากเลยอะตัว career path ของคุณนะคะหน้าที่ของคุณการงานของคุณอาจจะเป็นเขาเรียกว่าบริษัทนะคะที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้นะหรือค้าขายอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดูสิ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือว่าเกี่ยวข้องกับการค้าขายอ่ะเนี่ยตอนนี้ดีมากๆนะคะและอีกอย่างหนึ่งคนที่ทำงานออนไลน์อยู่ตอนนี้นะคะทำไปเหอะนะไม่ว่าจะใน YouTube หรือว่าขายของออนไลน์ก็ได้นะคะ ตอนนี้คนเข้ามาให้ความสนใจเยอะมากเลยนะส่วนใหญ่เป็นแบบปากต่อปากเนี่ยดูสิ คุณจะได้รับ support นะคะเยอะมากๆเลยนะบางคนเนี่ยอาจจะมีแบบเพื่อนพี่น้องหรือว่ารุ่นพี่รุ่นน้องที่รู้จักกันอย่างเงี้ยที่แบบโอเคเขาชอบผลิตภัณฑ์หรือว่าชอบเขาเรียกว่า product ของคุณอะแล้วเอาไปพูดต่อกันอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้อยู่ไม่อยู่คุณเกิดดังชั่วข้ามคืนก็ได้นะดูสิเป็น The Tower ขึ้นมาแล้วก็เป็น The Sun คุณสามารถเปล่งแสงได้ภายในวันเดียวอย่างเงี้ยคือเป็นอะไรที่มันไม่คาดฝันไม่คาดหวังอะเกิดขึ้นนะคะเฮ้ยการงานดีมากอะตอนนี้คือเราแบบ มันใช่อ่ะมันใช่ที่สุดเลยอ่ะเป็นช่วงเวลาที่ มันสมควรสำหรับคุณที่จะได้โดดเด่นที่จะได้เปล่งประกายเปล่งปลั่งพลังงานของคุณออกมานะคะเป็น positive vibe มากๆเลยตอนนี้นะ คนที่คิดอยากที่จะทำธุรกิจเป็นของตัวเองตอนนี้ก็ได้นะเป็นเวลาที่ดีเลยแหละแล้วรู้สึกว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆตอนนี้นะคะเพราะว่า เป็นช่วงเวลาที่คุณเองอ่ะด้วย ตัว environment รอบๆตัวของคุณมันดีมัน positive มันก็เลยทำให้ตัวของคุณเองอ่ะมีความรู้สึกอยากที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆมี passion ในการทำอะไรใหม่ๆในการที่จะแบบบุกเบิกอะไรใหม่ๆซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่มันเหมาะสมที่สุดอ่ะทุกอย่างมันใช่มันลงล็อกไปหมดแล้วคุณเองอ่ะจะเจอกับ support จะเจอกับใครที่แบบเข้ามาช่วยเหลือคุณได้ดีมากๆอะค่ะ ตอนนี้คือช่วงเวลามันดีอะแล้วคุณจะพยายามไล่หาตัวโอกาสพยายามหาตัว opportunity แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการอะตรงเนี้ย เรารู้สึกว่าไม่มีอะไรที่มันดีไปกว่านี้แล้วนะคะชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงเวลาตรงเนี้ยจักรวาลให้คุณแล้วคุณต้องรีบคว้าเอาไว้เลยนะอันนี้คือแบบ เฮ้ยมันดีมันดีมากจริงๆอะจากไพ่คือแบบ ไม่เคยเห็นแบบช่วงเวลาที่มันเปล่งประกายอย่างเงี้ย มากเท่านี้มาก่อนเลยตั้งแต่ทำคลิปมานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยยิ่งทำยิ่งได้นะดูสิเป็นไพ่8เหรียญที่ขึ้นมายิ่งทำยิ่งได้ตอนนี้นะคะแล้วรู้สึกว่าบางคนอย่างที่เราบอกบางคนอาจจะเริ่มต้นในเรื่องของทำธุรกิจออนไลน์นะคะหรือว่ามีธุรกิจของตัวเองตอนนี้ดีมากๆเลยยิ่งคุณขยันมากคุณก็จะยิ่งได้มากนะคะเพราะว่าเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นเดือนที่ชื่อเสียงของคุณนะคะหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันแพร่กระจายมัน spread out ไปแบบดีมากๆคนเข้ามาคนให้ความสนใจเยอะมันก็เลยยิ่งเหมือนกับคุณน่ะยิ่งเป็นที่รู้จักมากเท่าไหร่นะคะยิ่งเป็น Ace of Swords คือชื่อเสียงหรือว่าเขาเรียกว่ามีคนรู้จักคุณมากเท่าไหร่อ่ะคุณก็จะยิ่งได้อ่ะได้เหมือนโชคลาภได้เหมือนเรื่องของการเงินได้เหมือนแบบ ขายของได้อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาคือไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวเลยช่วงเดือนพฤษภาคมเนี้ย มีความเป็น The Sun นะความเป็น The Sun โชคดีแน่นอนคือแบบ ได้อะได้ชัวร์ๆเลยอะสามารถที่จะแบบตั้งตัวได้อะตอนนี้สามารถที่ถ้าสมมติทำเป็น hobby อยู่ทำเป็นงานเสริมอยู่ตอนนี้คุณเองอาจจะกำลังคิดแล้วว่าเฮ้ยงานเสริมของคุณอะมันเริ่มทำเงินได้คุณอาจจะต้องมีความจริงจังกับมันมากละตอนนี้นะคะ คือคุณจะเห็นได้ว่ามันประสบความสำเร็จอะตอนนี้มันไปในคือถ้าสมมติคุณคิดถึงตัวกราฟชีวิตของคุณเมื่อก่อนมันอาจจะมาแบบตรงๆแบบนี้อะเดี๋ยวทำให้ดู <laughs> ทำเป็นตรงๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่พอพฤษภาคมอะมันจะเริ่มขึ้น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 เรื่อยๆอย่างเงี้ยเฮ้ยเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากๆมันคือการเปลี่ยนชีวิตของคุณเป็น The Tower เข้ามาเป็น The Tower ที่แบบ bring สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณเป็น The Tower มาพร้อม The Sun เห็นไหมมันมาแบบเปล่งประกายมากตอนนี้นะคะ บางคนข้อเสียอย่างหนึ่งที่คุณจะเจอนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ มีดีก็ต้องมีที่แบบอาจจะทำให้ขัดใจนิดนึงเนาะ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่มีลักษณะเป็น Knight of Swords คือดีแต่ปากนะคะบางคนเนี่ยอาจจะมา discredit คุณหรือว่าอาจจะมาแบบ ยังไงดีล่ะเข้ามาแล้วคือไม่ support อะคือมือไม่พายเอาเท้าราน้ำอย่างเงี้ยเป็นคนขี้อิจฉาบางคนก็อาจจะเจอแบบนี้ได้นะคะที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยอยากที่จะ fight back อยากที่จะแบบสู้กลับคืนไปอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันเสียเวลาค่ะคนแบบนี้นะคือเขาเนี่ย เป็นเหมือน loser ในชีวิตจริงของเขาอะเขาไม่สามารถทำอะไรได้อะเขาไม่สามารถประสบความสำเร็จหรือไม่สามารถทำได้เท่าคุณเขาก็เลยต้องเอาความเกลียดชังเอาสิ่งที่เขากำลังเจออยู่ในชีวิตของเขาอะตอนนี้เนี่ยมาแบบ เขาเรียกว่ามาทำให้คุณรู้สึกแย่เข้าใจไหมคะบางคนเนี่ยสมมุติคุณทำ YouTube อยู่หรือว่าคุณทำ online shopping อะไรอย่างเงี้ยอยู่อะแล้วบางทีคุณอาจจะเจอเม้นท์ที่มาแบบ หยาบคายมาแบบแย่มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยมาตำหนิคุณทั้งที่ความจริงมันอาจจะไม่เป็นความจริงไงเข้าใจไหมแต่คือเขาเข้ามาแล้วแบบเหมือนเขาแค่มาระบายอารมณ์แล้วเขาก็ออกไปซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่มีค่าคนแบบนี้ไม่มีค่านะคะชีวิตของคุณเนี่ยตอนนี้มันกำลังดีอยู่อย่าให้เรื่องแค่นี้คนประเภทแบบเนี้ยเข้ามาทำลายความสุขในชีวิตประจำวันของคุณเนาะถ้าสมมติว่าปล่อยวางได้ปล่อยวางนะคะตอนนี้นะคุณกำลังเปล่งประกายแล้วคุณกำลังแบบ radiate นะตัวแสงของคุณออกมาแล้วอะไม่มีอะไรที่ มันจะมากลบ ตัวแสงที่คุณออกมาจากตัวเองได้ออร่าของคุณน่ะจะเห็นได้ว่าเห็นไหม The Sun น่ะมีตัวแบบออร่าออกมาไม่มีอะไรสามารถกลบเขาได้นะคะคือ ต่อให้ไอ้คนพวกแบบเนี้ยมาเป็นร้อยเป็นพันคนน่ะ นะแต่ตัวของคุณน่ะแสงสว่างของคุณมันส่องมากๆจนตัวของเขาอะดูสิโดนกลบไปนะไม่ต้องกลัวค่ะคนพวกนี้นะทำอะไรคุณไม่ได้หรอกยิ่งกว่าที่ทำอะไรคุณไม่ได้คือยิ่งทำให้คุณเด่นขึ้นดังขึ้นดีขึ้นด้วยซ้ำนะ โอเคสำหรับการ งานการเงินจบไปแล้วนะคะความรักบ้างดีกว่าความรักเนี่ย โอ้โห ชาวลัคนาราศีกันย์ฮอตมากๆเลยนะคะ คนที่จะเข้ามานะ มีเป็นชาวธาตุลมก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุนตุลกุม หรือว่าธาตุไฟก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุน้ำก็ได้นะอย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกมีนธาตุดินไม่ได้มานะ แต่ว่า ธาตุดินเนี่ย อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะเหมือนธาตุดินก็ได้ แต่เราไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามีลักษณะบางสิ่งบางอย่างของเขาที่เหมือนธาตุดิน ธาตุดินก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี พฤษภกันย์มังกรนะคนคนนี้มีความแบบ down to earth นะคะ มีความเขาเรียกว่าไม่หยิ่ง แล้วมีความติดดินนะคะ ติดดินอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่สมถะอะไรก็ได้สบายๆนะคะ แต่มีความมั่นคงสูง คนประเภทแบบนี้นะ ชาวธาตุดิน มีคนเข้ามาในชีวิตคุณเยอะมากๆเลย บางคนเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนกันมาก่อน คือพยายามที่เข้ามาทำความรู้จักคุณในแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเขาตกหลุมรักคุณแบบ head over heels เลยอะดูสิ นี่คือสิ่งที่เขากำลังจะให้คุณอะเรารู้สึกว่าบางคนอาจจะได้รับการสารภาพรัก หรือว่ามีคนเข้ามาขอคบคุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ เป็น The Tower Knight of Cups คือการแสดงเขาเรียกว่าสารภาพรัก หรือว่าอาจจะมี message หรือว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าเป็นการคุยกันนะ มี offer อะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาให้คุณนะ คนคนนี้นะคะ เนี่ยเรารู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วเขารู้สึกจริงจังกับคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้ เขาอยากที่จะ work out เขาอยากที่จะ grow ไปกับคุณเนี่ย อยากที่จะแบบสร้างความสัมพันธ์ไปร่วมกับคุณ ความสัมพันธ์แบบที่เป็นเหรียญ โดยเฉพาะเป็นเหรียญที่เป็น 8 เหรียญนะ Eight of Pentacles เนี่ย เป็นการที่แบบ มีความมั่นคง มีการที่ค่อยๆสร้างกันไปเรื่อยๆ เฮ้ยมันดีมากชาวลัคนาราศีกันย์ เรารู้สึกว่าคนคนนี้จริงใจกับคุณแล้วแบบพร้อมที่จะสร้างไปกับคุณจริงๆอะแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มากันแบบ เป็น Wheel of Fortune คือเป็นโชคชะตา เป็นพรหมลิขิตที่ทำให้คุณสองคนได้เจอกันนะคะ คุณ stand out มากๆเลยอะในสายตาเขาอะมีคนหลายๆคนนะคะ ที่เข้าไปในชีวิตของเขานะ ที่เขาเห็น แต่คุณอะเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น ดูสิที่แบบ มันส่องสว่าง มันแบบ มันใช่อ่ะ มัน stand out อ่ะ มันโดดเด่นที่สุด ดูสิคนอื่นคือแบบ ไม่ได้มีอะไรที่เทียบเท่าคุณได้เลยในสายตาเขาอ่ะ เรารู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะ สามารถไปไกลกันได้ ถึงขั้นที่ ตัดสินใจคบกันและอาจจะแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันได้นะคะ คนคนนี้นะ เฮ้ยมัน คุณเจอคนที่ใช่อ่ะ คุณเจอคนที่มันโอเคมากๆ คนคนนี้คือเขาพร้อมที่จะ pursue คุณ พร้อมที่จะวิ่งไล่ตามคุณนะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่มากๆ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วเป็นคนที่ เขารู้สึกว่า คุณอ่อนโยนแต่คุณก็เข้มแข็งมากๆเข้าใจไหมคือคนเราไม่จำเป็นต้องก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะเป็นคนที่เข้มแข็งแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ทั้งเข้มแข็งและเป็นคนที่อ่อนโยนในเวลาเดียวกันเขารู้สึกว่าคุณมา fill ในสิ่งที่เขาไม่มีอะค่ะ คนคนนี้เนี่ยบางทีข้อเสียของเขานะเป็นคนใจร้อนเป็นคนที่พร้อมพุ่งเลยอะอารมณ์ค่อนข้างร้อนนะคนที่เข้ามาแต่คุณอะเป็นเหมือนคนที่ใจเย็นกว่าคุณคามมากๆแล้วคุณเองก็แบบ สามารถหยุดเขาได้อะเขาเลยรู้สึกว่าเขายอมคุณมากๆเลยอะคนคนนี้เขายอมคุณแล้วเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่สามารถหยุดเขาในวันที่เขาแบบร้อนในวันที่เขาแบบไม่ฟังใครอะไรเงี้ยคุณสามารถเป็นเหมือนน้ำที่แบบมากลบทุกอย่างให้เขาได้อะค่ะ คนคนนี้คือเฮ้ยเขาคาดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆคนคนนี้นะแล้วเขาเองอะเป็นคนที่ค่อนข้าง โดดเด่น ต้องบอกก่อนคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่นเป็นคนที่มีแต่คนชอบอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่มีเสน่ห์หน้าตาเขาอะคือ อาจจะตรงตามสเปคคุณอยู่นะเนี่ยดูสิเรารู้สึกว่าคุณเองก็มองเขาอยู่เหมือนกันนะเป็น Queen of Wands นะคะมาพร้อมกับ Nine of Cups คุณเองก็มองเขาอยู่แล้วคุณเองก็ปลื้มเขาอยู่เหมือนกันคุณชอบในหน้า ตัวสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะคะชอบในตัวของเขาด้วยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ครั้งนี้มันคลิกกันเร็วแล้วมันแบบมันใช่อ่ะมันใช่นะคนสองคนนะ เฮ้ยมันโอเคมากๆเลยอะนะคะสำหรับคนโสดคนที่มีคู่เองก็ดีมากๆเลยเหมือนกันนะความรักความสัมพันธ์ตอนนี้คุณกับคนรักคือเป็นไปอย่างดีนะคะคุณเหมือนทำอะไรร่วมกันเยอะตอนนี้นะ มีความเป็นสามถ้วยมีความเป็นแบบเขาเรียกว่า เป็นหนึ่งเดียวกันนะคะนะ คุณ happy เขา happy คุณเศร้าเขาเศร้านะคนสองคนที่มันมีจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตตรงเหมือนกันน่ะแล้วเรารู้สึกว่าตอนนี้คุณสองคนคือมองไปในอนาคตนะคะพยายามทำอะไรหลายอย่างเพื่ออนาคตนะคุณมีความเป็น partner สูง partner ตรงนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงคู่ชีวิตก็ได้หรือเป็น partner ที่เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยกันนะคะเรารู้สึกความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนอ่ะมันค่อนข้างเป็นกึ่งกลางระหว่างมีความเป็นเพื่อนมีความเป็นมิตรภาพนะคะบางคนเนี่ยอาจจะคบหากันมาจากการเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้มันก็เลยเหมือนคุณเองมีสังคมที่ค่อนข้างคล้ายๆกันนะคะ แบบเวลาไปไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องปรับตัวมากอะ่ะมันเหมือนคุณรู้จักกันอยู่แล้วแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันพัฒนาแล้วมันเหมือนเพื่อนก็กลุ่มเดียวกันสังคมก็กลุ่มเดียวกันนะคะมันก็เลยทำให้พอถึงเวลาอย่างเงี้ยเวลาที่คุณอยากใช้เวลาร่วมกับคนรักอะ่ะมันสามารถใช้กันได้เคยเห็นไหมคือแบบบางคู่อ่ะมันคุณสองคนไม่ได้มีกลุ่มเดียวกันไม่ได้มีสังคมเดียวกันเวลาที่คุณอยากที่จะให้คนรักของคุณเนี่ยแบบไป ไปหากลุ่มเพื่อนของเขา คืออันนี้อาจจะงงๆคือคุณเองบางทีอยากที่จะให้คนรักของคุณเนี่ยไปในกลุ่มเพื่อนของคุณแต่คนรักของคุณอาจจะรู้สึกว่าปฏิเสธเพราะเขาไม่ใช่เขารู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนคนนอกในกลุ่มของคุณอย่างเงี้ย นะแต่อันเนี้ยไม่ใช่นะ คนรักของคุณกับคุณเหมือนมาจากกลุ่มเดียวกันคือถ้าสมมติคุณชวนเขาให้ไปหาเพื่อนเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ก็เพื่อนของเขาเขาก็ไปคือมันเป็นกลุ่มเดียวกันแบบนี้ค่ะนะ อาจจะงงนิดนึงนะแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ เราพยายามอธิบายนะคะ เนี่ยเรารู้สึกความรักมันโอเคมากๆคนสองคนที่แบบพยายามไปด้วยกันน่ะมันมีการสร้างมันมีการเสริมนะคะคนรักของคุณเป็นกำลังเสริมให้คุณได้อย่างดีมากๆนะคะคุณเองนะคะสองคนเนี่ยพยายามที่จะแบบหาเงินพยายามที่จะสร้างครอบครัวสร้างทุกอย่างให้มันมั่นคงมีความแข็งแกร่งมากๆนะคะแล้วมันเหมือนพยายามด้วยกันทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำคนเดียวนะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันดีอ่ะ มีการคุยกันตลอดเนี่ยดูสิมีการคุยกันตลอดและเป็นการคุยกันแบบตรงๆนะคะคุยกันแบบเปิดอกเปิดใจมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่มีอะไรที่ปิดบังหรือว่าไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นกรอบเป็นข้อที่สามารถก่อเกิดปัญหาต่อไปได้นะเดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มนิดนึง สำหรับคนโสดนะคะไพ่ใบแรกที่เราได้คือ Divine Sensuality อ๋อคุณจะมีความรู้สึกดีๆมากๆนะคะความรู้สึกที่โรแมนติกมากๆกับคนที่คุณเจอคนคนนี้นะคะคนที่มันจะมีคนคนหนึ่งแหละที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็มีการจินตนาการหลายๆอย่างร่วมกับเขานะ Free yourself นะคะคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่า เหมือนคุณได้กลับมาใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมนะคะในรูปแบบที่คุณเป็นตัวของตัวเองที่สุดเป็นรูปแบบที่คุณแฮปปี้ที่สุด แล้วเป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะแสดงออกในตัวของความที่คุณเป็นตัวของตัวเองได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมานั่งกลัวว่าเขาจะรับได้หรือเปล่าคนคนนี้คือเหมือนกับคุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้24ชั่วโมงเลยอะคือไม่จำเป็นต้องมานั่งเฟกต่อกันว่าจะต้องระวังการกินนะสมมุติไป first date กันอะไรอย่างเงี้ยไม่เลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม True love คนคนนี้นะคะอย่างที่เราบอกเลยอะว่าสามารถคบกันได้ไปไกลๆเลยอะนะ เอ้ยมันเป็น true love เป็นรักแท้นะคะเป็นรักแท้ใน lifetime ในช่วงชีวิตของคุณคนคนนี้สามารถเป็นคนคนนี้ของคุณได้นะ โอ้ยดีอะแล้วไพ่สุดท้ายดูสิ wedding คุณสองคนนะสามารถคบกันไปจนถึงแบบแต่งงานมีครอบครัวกันได้เลยอะโอ้ยดีมากเลยอะชาวลัคนาราศีกันย์ นะคะเดี๋ยวขอดูของคนมีคู่นิดนึงนะ คนมีคู่ใบแรกคือ The Silky and Her Skin นะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกว่าคุณนะคะ ตอนนี้เนี่ย ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ คนรักของคุณเนี่ยเขาเป็นเหมือน เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ อีกครึ่งหนึ่งของคุณ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ คุณเป็นเหมือน missing piece อะคุณรู้สึกว่าคุณได้กลับคืนมา ได้ missing piece ของคุณกลับคืนมา และความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนเป็นความสัมพันธ์แบบที่มันเติมเต็มด้วยกันทั้งคู่อะมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่กลับมาครบอะค่ะ มันก็เลยทำให้เฮ้ยมันมีความโรแมนติกนะ มันมีความโรแมนติกมากๆเลย มันมีเขาเรียกว่าความสัมพันธ์แบบที่ดีมากๆอะ Playfulness นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบที่คุณสองคนเหมือนจีบกันทุกวันใหม่ๆนะ เป็นความสัมพันธ์แบบที่คุณรู้สึกเหมือนกันอะมันมีการแบบหยอกล้อ มันมีการเล่นกัน มันมีการที่แบบมันไม่มีความซีเรียส มันไม่มีความน่าเบื่อ มันมีอะไรใหม่ๆตลอดที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น แล้วคนรักของคุณชอบทำอะไรแปลกๆ ที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแบบบางทีก็ใจหายใจคว่ำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนทริค เป็นเหมือนอะไรที่ทำให้ชีวิตรักของคุณอะมันมีความน่าตื่นเต้น มีความแปลกใหม่ตลอดอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คนสองคนมันอยู่ด้วยกันได้ มันมีอะไรแปลกๆตลอดอะนะคะ เพราะว่ามันเปิดใจด้วยกันทั้งคู่ keep an open mind คุณสองคนเปิดใจกันนะคะ แล้วคุณก็คุยกันถึงเรื่องที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยโอเค อันเนี้ยมันสำคัญมากๆเลยนะกับชีวิตคู่ของคุณ มันมีอะไรที่ต้องอัปเดตกันบ้าง คุณมีการคุยกันตลอด แล้วคุณมีการที่แบบแชร์กันตลอด มันก็เลยทำให้ มันเหมือนรู้ใจกันมากอะแล้วคนสองคนมัน make the effort คือทำจริงๆนะคะ เรื่องแบบนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์คือทำกันจริงๆ พยายามที่จะแบบลดช่องว่างระหว่างคนสองคนอะคือคุณทั้งคู่อะ work hard ด้วยกันทั้งคู่ในการที่จะ keep ความสัมพันธ์เนี้ยให้มันไปต่อได้แบบ smooth ที่สุดอะมันไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามอยู่คนเดียว แต่มันเป็นการที่ทั้งสองฝ่ายดูสิ พยายามทำอะช่วยเหลือกันเห็นไหมจากไพ่สามถ้วยคือการที่ คนนะคะ พยายามที่จะช่วยเหลือกันนะทำในสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่แค่ใครแค่คนเดียวที่ทำใช่ไหมแล้วเนี่ยดูสิในการพยายาม work ความสัมพันธ์ให้มันดีที่สุด ให้มันสามารถไปได้ไกลให้มันสูงได้มากที่สุด เนี่ยดูสิความสัมพันธ์มันดีแบบ ที่สุดเลยอะชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ แบบดีใจมากๆเลยกับชาวลัคนาราศีกันย์ไพ่ออกมาดี เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับคุณนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe channel bobbi's tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ